งานแบบเดิม ผิดแบบเดิม แบบนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหนดี จากในคลิปก่อนๆเคยได้พูดถึงเรื่องของการจัดกลุ่มตาม performance ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น star เป็น problem child เป็น workhorse และก็เป็น deadwood ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมี performance ที่แตกต่างกัน และก็มีทัศนคติที่แตกต่างกัน แต่ถ้าวันนี้เรามีทีมงานที่ตั้งใจดี มีทัศนคติที่ดี แล้วก็สามารถที่จะทำงานตามสั่งได้ดี อันนี้เราเรียกว่าเป็น workhorse เป็นม้างาน เป็นม้าอึด เป็นม้าทนในการทำงาน แต่บางครั้งอาจจะเจอว่าคนที่ทัศนคติดี มีความตั้งใจแต่ทำงานผิดบ่อยๆ ควรจะต้องทำอย่างไร อันแรกที่ต้องกลับมาดูเลยก็คือเขาได้รับเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำงานที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า เขามีอุปกรณ์พร้อมไหมในการทำงานให้มันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะพลาดจากการที่เขาไม่มีเครื่องมือ เขาอาจจะไม่มีโทรศัพท์ใช้ เขาอาจจะไม่มีเครื่องตัวนี้ใช้ อะไรต่างๆ นานา แล้วเลยทำให้เขาเนี่ยทำงานแล้วมันไม่สะดวก ถัดมาถ้าเครื่องไม้เครื่องมือมีพร้อมแล้ว ให้กลับมาดูที่วิธีการสอนงาน ถ้าวันนี้เราอยากให้เขาทำงานได้ดี เรามีการสอนงานเขาได้ชัดเจนหรือเปล่า เรามีแนวทางการทำงานให้เขาดูในการทบทวนหรือไม่ บางคนเนี่ยสอนงานเนี่ยสอนรอบเดียวแล้วก็ไป บางคนเนี่ยไม่ได้สอนอะไรเลย บอกแค่อย่างเดียวว่าทำงานประมาณนี้แหละ แล้วก็ถีบเขาลงน้ำหวังว่าให้เขาไปเรียนรู้หน้างาน ไม่แปลกถ้าจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับการฝึกสอนที่ดี จนทำงานผิด และอย่างสุดท้ายถ้าสอนก็แล้วเครื่องไม้เครื่องมือก็แล้ว ต้องกลับมาที่บุคคลคนนั้นแล้ว ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีความสามารถที่จะเข้าใจในเนื้องานนั้นได้ดีแค่ไหน เพราะบางครั้งบางงานไม่ได้เหมาะกับคนทุกคน บางคนมองว่าเรื่องนี้ง่าย แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจเลย ขึ้นอยู่กับวิธีการทำงานในระบบความคิดในสมองด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าเกิดเขาทำงานบางอย่างแล้วทำยังไงก็ทำไม่ได้ เช่น บางคนทำงานอาร์ตทำยังไงก็ไม่สวย บางคนทำอาหารทำยังไงก็ไม่อร่อย แต่เขาอยากได้งานทำเขาตั้งใจทำงาน แต่ว่าไปอยู่ในที่ที่เขายังไงก็ไม่ถนัด ก็ไม่แปลกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็คงจะไม่เหมาะในตำแหน่งงานนั้นๆ ถ้าประเมินดูแล้วครับทั้งวิธีการสอนงานเราก็ถูกต้อง ทั้งเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือก็มีให้พร้อม รวมถึงเพื่อนร่วมงานคนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำงานผิดพลาดมากเท่าเขา บางครั้งเราอาจจำเป็นจะต้องตัดสินใจแล้วครับว่าคนคนนั้นอาจจะไม่เหมาะกับเรา อาจจะต้องมีการ rotation มีการแลกเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจจะจำกัดบทบาทหน้าที่อย่างน้อยให้เขาเนี่ยทำงานให้เราแล้วไม่เสียหาย ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ